ก็เป็นคุณแม่ที่นับถือกันอะไรกัน โดยมากับพระอาจารย์วันนี้เป็นเด็กวัดติดตามพระอาจารย์มา วันนี้เป็นเด็กวัดจ้า วันนี้เป็นเด็กวัดติดตามพระมาต่างจังหวัดแต่บ่บอกเด้อ แต่บ่บอกเด้อ ว่าอยู่ที่ไหนคล้ายๆห้องนอนฮุนเซนเลยเนาะตัวโทนสีชมพู มีความคล้ายคลึงกับห้องนอนฮุนเซนเลย โทนสีชมพู <laughs> ฟังแล้วสบายใจโทนสีชมพูหวานๆไง ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะไป กดติดตามกันไปอะไรกันไปสวัสดีจากออสเตรเลียสวัสดีค่ะสวัสดีคุณกันซีนีนะคะสวัสดีแพรรี่น่ารักขอบคุณค่ะ ไป ติดตาม creator แล้วขอบคุณค่ะกดติดตามด้วยไปจะได้แบบแจ้งตรงแจ้งเตือนเวลาไลฟ์อะไรก็จะได้แบบคุยกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะอาจจะขายทุเรียนกวนสักแป๊บหนึ่งนะคะ ติดตามแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะติดตามแล้วกดติดตาม creator ไลฟ์ด้วยขอบพระคุณค่ะกดติดตามเลยคุณแม่ 2,000 กว่าคนกดติดตามเลยขอคนละ1การติดตามแค่นั้นเลยให้ได้ไหมถ้าให้ได้กดมาค่ะ ถ้าให้ได้กดมาเลยจ้า ให้ไม่ได้ไม่ว่ากัน แต่ให้ได้กดติดตามมาเลย ทุเรียนกวนอร่อยมาก นั่นแหละ สวัสดีค่ะติดตามแล้ว ทำยังไงกับคนขี้นินทาเอาเรื่องของเขาสิปากเขาปากใครปากมัน ปากใครปากมัน เราไปปิดปากเอามือไปปิดปากคนอื่นไม่ได้หรอกแต่เราเอามืออุดหูตัวเองได้ ติดตามแล้วค่ะติดตามแล้วติดตามแล้ว เนี่ยมันเป็นบ้านแบบคนสมัยก่อนเนี่ยถ้าบ้านแบบนี้คนมีตังค์นะถ้าสมัยก่อนต่างจังหวัด ทำห้องแต่งห้องได้ขนาดนี้เฟอร์นิเจอร์แบบเนี้ยเป็นบ้านคนมีเงินเด้อไม่ใช่บ้านคนธรรมดาเด้อมีเงินนี่มีโคมไฟ นะแม่เขาสร้างไว้เขาบอกว่าเขาสร้างไว้ตั้งเป็น10 ปีเขาไม่ได้มาอยู่เขาไปอยู่ที่หนึ่งบ้านสวน เนี่ยเตียงเติมเฟอร์นิเจอร์เขาแบบฉ่ำเลยนะให้ดูเนี่ย ไม่ได้ธรรมดานะดูเตียงนอนเนี่ยเห็นป่ะ เป็นแบบเศรษฐีอะสมัยก่อน ถ้าแต่งห้องแต่งบ้านได้แบบนี้เป็นเศรษฐีเด้อเป็นคนมีตังเด้อ ฟิล <laughs> ตู้สวยอยู่นะดิฉันยังชอบเลยใช่ดิฉันชอบตู้อ่ะสวยดีอลังดี337ใจขอบคุณค่ะไปเดี๋ยวดิฉันจะขอขึ้น อันนี้นะ ไป ติ๊บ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  ไปเริ่ม ไปสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวคุยด้วยใหม่ ขายไปคุยไปได้นะคะขายไปคุยไปได้ช่วยกันคุยช่วยกันพูดไปแต่ใดๆแนะนำทุเรียนกวนก่อนใครสายทุเรียนกวนวันนี้ลูกค้าเริ่มทยอยได้รับทุเรียนกวนกันเยอะแล้วแล้วก็รีวิวฉ่ำ อร่อยแบบธรรมชาติหวานน้อยธรรมชาติหวานโดยเนื้อทุเรียนนะคะไม่ใส่แป้งไม่ใส่น้ำตาลเป็นทุเรียน กวนพรีเมียม by แพรรี่ไพวันช่วยกันอุดหนุนคนละแพ็คนะคะไปดิฉันขอถือว่า support ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบนี้นะคะขอสักคนละแพ็คนะคะปังๆรวยๆขอบคุณค่ะทุเรียนทอดทุเรียนทอดมีทุเรียนกวนมีทอดมีกวนมีกดตะกร้าได้เลย ทอดมีกวนมีนะคะทุเรียนกวนแนะนำมากไม่มีใครทำนะเนี่ย แบบนี้เห็นไหมดูน่ากินมากวันนี้ลูกค้าเริ่มทยอยได้รับทุเรียนกวนแล้วก็รีวิวกันฉ่ำน่ากินมากเป็นชิ้นๆแบบนี้บล็อกๆแบบนี้8ชิ้น8อันนะคะ8ชิ้นแบบ8อันมีแพ็คใหญ่8ชิ้นแพ็คเล็ก4ชิ้นอ่ะสนใจกดตะกร้าก่อนเลย ตรงปกไม่จกตานะคะอ่ะพี่จัตเปอร์มา พี่จัตเปอร์เขาจอเขาใจเลยพี่จัตเปอร์อยู่ต่างประเทศไม่คุยด้วยนะคะขออนุญาตคุยกับคนที่อยู่ในเมืองไทย นะคะไปอ่ะกดดูก่อนกดดูก่อนกดดูแล้วกดตะกร้ากดดูแล้วกดตะกร้าเขาจอเข้าใจสวัสดีค่ะอร่อยขอบคุณค่ะ100,000ใจและอร่อยอ่ะนี่ป้าชื่นสั่งไปแล้วนี่เห็นไหมอร่อย ป้าชื่นบอกอร่อยหอมนิ่มทุเรียนใช่เนื้อทุเรียนล้วนนะคะไม่ใส่แป้งไม่เติมน้ำตาลค่ะ อ้าวไม่ใช่อันนี้พี่ตะโก้ปักผิดจะปักป้าชื่นไปปักพี่ตะโก้เผือก ขอคนละ1ออเดอร์ได้ไหมคะคุณแม่ขอบคุณค่ะได้รับวันนี้ป้าชื่นขอบคุณค่ะป้าชื่นรีวิวมาเป็นยังไง ป้าชื่นรีวิวมาเลยว่าเป็นยังไงทุเรียนกวนไม่มีใครทำเหมาะสำหรับการเอาไปทำบุญเอาไปให้แบบคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะทานได้แต่อย่าให้ท่านทานเยอะ นะคะไม่ต้องกลัวนะคะเราไม่เติมน้ำตาลไม่ใส่แป้งเป็นทุเรียนกวนจากเนื้อทุเรียนหมอนทองแท้ 100% อร่อยหวานน้อยขอบคุณค่ะเพราะเราไม่เติมน้ำตาลไม่ใส่แป้งนะคะ เนื้อทุเรียนแบบหนึบๆธรรมชาติเลย เนื้อทุเรียนแบบหนึบๆธรรมชาติเลยนะคะคุณแม่ขา 1,900 คนหนูขอคนละ1ออเดอร์ได้ไหมถ้าแบบคนแบบรักกันไปทุเรียนกวน by แพรรี่ไพวันกดสั่งไม่ได้อะค่ะทานหมดก่อนจะสั่งใหม่ขอบคุณค่ะ ชอบกวนกดกวนชอบทอดกดกดทอดนะคะกวนกดกวนทอดกดทอดกดตะกร้าได้เลยไปมีพาราบอกอยู่นะคะมีพาราบอกอยู่ทุเรียนทอดอร่อยทุเรียนทอดก็คือ the best เหมือนกัน ทั้งกวนทั้งทอดคือ the best นะคะดิฉันเพิ่งขายแค่วันเดียวเมื่อวานที่ตอนรถติด ขายไปได้ประมาณ50กว่าออเดอร์แล้วนะคะวันเดียวนะ วันเดียวเนี่ยไลฟ์ตอนรถติดนะเมื่อวานไงกรุงเทพรถติดฉ่ำ ลาดพร้าว รถติดฉ่ำจ้ะเธอทำอะไรขายของจ้ะฉ่ำๆไปเลย1,800 คนสวัสดีค่ะ ไปขอคนละ1แพ็คนะคะกวนมีทอดมีใช่อยู่ลาดพร้าวเมื่อวาน 1,800 คนขอจอเข้าใจให้ดิฉันด้วยขอบคุณค่ะลองเอาไปทานไม่ผิดหวังแน่นอนตรงปกไม่จกตานะจ๊ะ ตรงปกไม่จกตาจ้ะไม่มีใครทำนะทุเรียนกวนแบบนี้ดูน่ากินมากดูน่ารับประทานมากเพิ่มลงรถเข็นแล้วก็ กดตะกร้าได้เลยค่ะคุณแม่ 1,700 คนสวัสดีค่ะสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีค่ะไป เงินอยู่ในอากาศนะคะ นะคะ เท้าอยู่ในอากาศอยู่ที่ว่าคุณจะแขว่งปากไปหามันได้หรือเปล่า <laughs> แม่กดตะกร้าเลยกดตะกร้าและชำระเงิน I love TikTok I love TikTok I love TikTok ค่ะเอาติดตาม creator สวัสดีค่ะสั่งแล้วใน FB โอเค <laughs> เท้าอยู่ในอากาศอยู่ที่ว่าคุณจะแขว่งปากไปหามันได้ไหมไปกดตะกร้าก่อนตอนนี้ไปทุเรียนกวนจ้ะแม่ไปเลยไปขอกวนหน่อยแม่ขอกวนหน่อยกวนมีทอดมีไปเร็ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยกดลงตะกร้าเลยนี่มีคนเพิ่มลงตะกร้า2คนแล้วแม่ขอบคุณค่ะไป แม่เพิ่มลงตะกร้า2คนแล้วคำคมวันนี้บายแพรรี่ไพวันไปแต่งหน้าสวยขอบคุณค่ะตอนเดี๋ยวเพิ่งแต่งหน้าตอนนี้เลยไปทุเรียนกวนก่อนไป ทุเรียนกวนเอาไปฝากญาติผู้ยงผู้ใหญ่อะไรใดๆสวัสดีค่ะสั่งไปแล้วพี่ตะโก้เผือกขอบคุณค่ะ5คนกำลังดูสินค้าหมายเลข2คนขอบคุณค่ะอร่อยเหมือนคนขายไหมลองเอาไปชิมค่ะ ขายแต่ของดีนะไม่ดีไม่ขายแพรรี่ไพวันกดตะกร้าได้เลยทุเรียนกวนบายแพรรี่ไพวันค่ะ กดดูเลยค่ะมีราคาบอกนะคะในตะกร้ากดตะกร้าดูได้เลยค่ะ ไปกวนมีทอดมีกวนมีทอดมีไปนี่เพิ่มลงรถเข็นละ5คนไปพี่ไปเพิ่มลงรถเข็นละ5คนไปมันต้องมีคนช่วยบ้างแหละ 1,400 คน ไป ชอบทอดชอบทอดกดทอดชอบกวนกดกวนชอบทอดกดทอดชอบกวนกดกวนไปมาดูกันว่าใครจะเป็นคนแรกของไลฟ์นี้ที่สนับสนุน support ขอ10ตะกร้าพอค่ะแม่ไป ขอ10ตะกร้าพอจบ สีน่ากินมันเป็นเนื้อทุเรียนหมอนทองแท้นะคะไม่ใส่แป้งไม่เติมน้ำตาลนะทุเรียนกวนแบบบ้านๆเลยทุเรียนกวนแบบอย่างดีหมอนทองพรีเมียมแล้วก็ทำแบบเป็นชิ้นอย่างเงี้ยแบ่งทานได้ทานไม่หมดเก็บใส่แพ็คไว้ดูสะอาดตานะคะดีกว่า อะไรอ่ะดีกว่าทุเรียน กวนที่มันเป็นแบบแพ็ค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 แบบอันเนี้ยเวลาเราแบ่งกินแล้วเวลาเก็บมันก็ดูไม่ค่อยสวยงามแต่อันนี้คือชิ้นใครชิ้นมัน อันนี้คือแบบชิ้นใครชิ้นมันนะคะสวยงาม ไปคุณแม่สวยงามค่ะ อย่าลืมกดตะกร้านะคะไป 1,400 ท่านกดตะกร้าก่อนเลยกดตอนนี้กดตะกร้าก่อนเลยค่ะไปรบกวนนิดนึงนะแม่นะไป รบกวนกดตะกร้าให้หนูก่อนเลยไปแม่ ไปมีคนเพิ่มลงรถเข็นแล้วนะคะ5ท่านอย่าลืมชำระเงินด้วยขึ้นฮอต21แล้วค่ะไป ขึ้นฮอต21แล้วนะไปตะกร้าแรกดูซิว่าใครจะแบบ ต้องใส่ตู้เย็นไหมถ้ากินไม่หมดไม่ต้องค่ะป้าชื่นใส่ธรรมดาได้เลยทุเรียนกวนอยู่ได้เป็นปีทุเรียนกวนเป็นของที่มันจริงๆมันไม่ควรอยู่นานขนาดนั้นหรอกแต่มันเป็นของที่อยู่ได้นานมาก นะ ทุเรียนกวนเนี่ยอยู่ได้นานมากแต่ระวังเรื่องมดอย่างเดียวถ้าเอาไว้ข้างนอกที่จริงใส่ตู้เย็นได้แต่ว่ามันจะแข็ง มันจะมีปัญหาตอนที่กินนิดนึงถ้าใส่ตู้เย็นนะแต่มันก็อร่อยนะสำหรับบางคนที่ชอบแต่มันจะแข็งนิดนึงนะเอาไว้ตู้เย็นเวลาเอาออกมาทานเนาะมันจะแข็งนะป้าชื่นนะถ้าป้าชื่นเอาไว้ข้างนอกป้าชื่นระวังแค่ไอเสียไม่เสียแน่นอน 100% ระวังแค่มดอย่างเดียว มดมันได้กลิ่นทุเรียนไง มดมันได้กลิ่นทุเรียนมันจะยียวนไง มันจะอยากกินไง ไป กดตะกร้าและชำระเงินเลยค่ะคุณแม่ไปนี่คนดูคนแสดงยอดแสดงสินค้า 10,000 แล้วขึ้นฮอต27แล้ว กดตะกร้าเลยกดตะกร้าและชำระเงินเลยไปช่วยกัน นะคะฝากทุเรียนกวนด้วยกวนมีทอดมีนะคะทุเรียนกวนได้ทุเรียนทอดได้ไปช่วยแพรรี่หน่อย ทุเรียนกวนมีทุเรียนทอดมีทุเรียนกวนมีทุเรียนทอดมีไปกวนมีทอดมี3คนกำลังดูสินค้าหมายเลข1ขอบคุณค่ะไปเลยค่ะแม่3คนกำลังดูสินค้าหมายเลข2กำลังซื้อไป เลิศเลิศใช่คุณต้าทูไปคุณต้าทูนี่ก็อุดหนุนอะไรดิฉันหลายอย่างอยู่อุดหนุนทุเรียนกวนสักแพ็คหนึ่งซิไป เจ๊ต้าทูไปจบจบ อุดหนุนกวนสักแพ็คหนึ่งได้ไหมคะไปเร็วช่วยกัน ช่วยกันทำมาหากินไป1แพ็คพอจบจบเก๋ๆแค่นั้นพอไปคุณต้าทูของดิฉันนี่ดิฉันแบบจี้เลยจี้เป็นรายคนเลยใครเป็น FC เก่าแก่ต้องมาช่วยกันนะคะนี่ขายไปแล้ว53นะคะแค่วันเดียวเห็นไหม53ออเดอร์ภายในวันเดียวนะคะ นะคะไปไปไป กดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยสั่งแล้วใช่โอ้ทำไมสั่งเร็วจังล่ะ สั่งแล้วเหรอคุณต้าทัวร์ดีๆ ทำไมเร็วจัง ทำไมรวดเร็วจังอ่ะเอาดีๆเอาดีๆ จริงเหรอแต่ทำไมอันนี้ตะกร้ายังไม่ขึ้นอ่ะ มีคนเพิ่มยอดคนเพิ่มรถเข็นแล้ว7ระบบประมวลช้ามากได้รับแล้วค่ะอร่อยมากนี่การันตี จากลูกค้าน่าอีทค่ะไม่มีใครทำนะทุเรียนกวนที่เป็นแบบเหมือนขนมกล้วยเลยเห็นไหมใส่แม่พิมพ์อย่างดีเห็นเปล่าอย่างนี้แล้วก็มีลายแบบเป็นลายดอกไม้ นะเป็นลายดอกไม้ลายดอกบัวเหมาะสำหรับแบบให้ญาติผู้ใหญ่เอาไปทำบุญได้ทานเองได้เก๋ๆนี่เอาไปกินที่ทำงานเพื่อนจะขอกินแน่เพราะว่ามันดูอร่อย ไปเลยค่ะแม่ไปเลยไปเลย แม่ขาไปช่วยกันไปขอคนละ1ออเดอร์ค่ะ นะคะลงตะกร้าแล้ว8ไปแล้ว ช่วยกันถือว่าช่วยกัน นะคะได้รับแล้วเหมือนกัน อร่อยหอมมากอันนี้พี่บุ๋มก็อุดหนุนนะคะนี่อันนี้ก็ FC ปักผิดอีกนะคะอันนี้ก็ได้รับแล้วอร่อยมาก ไปไปไป ช่วยกันช่วยกันคนละ1ออเดอร์ยังเลยค่ะมันไม่ขึ้น <laughs> สงสัยระบบมันกำลังรันอยู่ ระบบมันกำลังรันอยู่ค่ะไปขอคนละ1ออเดอร์นะคะมาดูใครจะขึ้นชื่อคนแรกสำหรับไลฟ์นี้ที่จะสั่งทุเรียนกวน by แพรรี่ไพวันนะคะไป กวนมีทอดมีค่ะ 1,200 ท่านกวนมีทอดมีไปอุดหนุนกันหน่อยแพ็คเล็กมีแพ็คใหญ่มีมันไม่ขึ้นไง มันไม่ขึ้นเดี๋ยวรอก่อนไม่เป็นไรมันยังไม่ขึ้น มันยังไม่มีปกติถ้ามันมีคนสั่งซื้อมันจะขึ้นเลยว่า ขายได้จากไลฟ์นี้อะไรของมันอะ TikTok อะนะ ไปคุณแม่ไปช่วยกัน3-4 คนกำลังดูสินค้าไป ก็พี่อยู่ต่างประเทศไง ที่ถือคือทุเรียนกวนค่ะคุณแม่ ทุเรียนกวนจ้าทุเรียนกวน by แพรรี่ไพวันจ้าไป ทุเรียนกวน by แพรรี่ไพวันกดสั่งไม่ได้ทำไมอ่ะ อ้าวเหรอ เหรอคะกดสั่งไม่ได้เลยเหรอ คุณต้าวทูกดได้ไหมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมมันขึ้นว่าอะไร อ้าวกดไม่ได้ อ้าว หนึ่งชิ้นกดไม่ได้เหรอ อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมลูกค้าบอกว่ากดสินค้าใน TikTok ไม่ได้ อ้าวตายห่าแล้ว มันขึ้นอะไรคะ หนักเกินไปคืออะไรอ่ะ อ๋อเราน้ำหนักเกินเหรอ มันบอกว่าสินค้าหนักน้ำหนักเกิน ทำไมอ่ะ มันบอกว่าหนักเกินขีด เอา อ้าว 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 มันบอกว่ารายการนี้ไม่มีสิทธิ์ในการ ส่ง อ้าวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวออกก่อนโอ้ยแล้วคน โอ้ยตายละ โอ้ยแล้วคนสนใจตั้งเยอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตะกร้าออกก่อน ทำไมไม่ได้อ่ะ ทำไมอย่างนั้นนะ ไม่ดิฉันกำลังให้แอดมินดูแหละแอดมินดูได้ หนักเท่าไหร่คะ8ชิ้นนี้400กรัมค่ะ400กรัม อ้าวแต่ทำไมเมื่อวานได้ แต่ดิฉันเอาตะกร้าออกแล้วนะ อ้าวทำไมไม่ได้วะ งง ใช่อยู่ในรถเข็นแต่จ่ายตังค์ไม่ได้ เออ งง เป็นเพราะเหตุอันใด งงอ่ะ